สวัสดีครับนะครับผมช่างหัสนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับมารีวิวนะครับเป็นหม้อแปลงนะครับ เป็นออเดอร์ลูกค้านะครับที่สั่งหม้อแปลงสเปคพิเศษนะครับ ที่เอาไป ทำรุ่น สี่พัน วัตต์นะครับ แต่แบบเป็น สี่พัน วัตต์แบบใส่ไข่นะครับที่ ไม่เหมือนกับที่ ท้องตลาดทั่วไปนะครับ ประกอบก็จริงๆแล้วลูกค้าก็มาปรึกษานะครับว่าอยากจะทำเครื่องที่แบบ คุณภาพที่เหนือท้องตลาดนะครับ ก็นะครับจัดให้นะครับก็เป็นสเปคนี้นะครับ หม้อแปลงรุ่นนี้นะครับจะเป็นหม้อแปลงที่ลงกล่อง สี่ นิ้วได้นะครับ ก็คือสูง สี่ นิ้วนะครับ แต่ยาวเนี่ยสุดหน้ากล่องเลยนะครับ นะครับพวกระบบไฟพวกอะไรเงี้ยก็นะครับผมก็ให้คำแนะนำไปนะครับ ว่าให้ใช้แบบนี้แบบนี้นะครับรับรองแรง กว่าทั่วไปแน่นอนนะครับใครที่อยากจะประกอบเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประกอบเครื่องเอง หรือ จะยังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็นะฮะ ถ้าสั่งอะไรกับผมนะครับ ผมก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับ ว่าเราจะทำยังไงให้ คุณภาพเสียงความแรงนะครับ ดีกว่าที่เขาประกอบขายกันทั่วไปนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วในตลาดตอนนี้มันมีหลายรูปแบบนะครับนะแต่อย่างผมเนี่ยผมเป็นร้านขายอะไหล่นะครับผมก็สามารถให้คำแนะนำได้ว่าถ้าเรา งบประมาณนี้เราอยากแรงประมาณนี้ หรือเราจะมีงบประมาณนี้ เราจะทำให้เหนือกว่าทั่วไปเนี่ยจะทำได้ยังไงนะครับ ใน ในในรูปแบบนี้กล่องประมาณนี้ลึกประมาณนี้อะไรเงี้ยนะครับ ผมก็ให้คำแนะนำได้นะครับ ตัวนี้ก็นะครับเป็นสเปค สี่ นิ้วนะครับ สี่พัน วัตต์ท็อปใส่ไข่นะครับ <laughs> นะครับก็ นะอันนี้เป็นความลับของลูกค้า แต่ก็เอามาให้ดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่อยากจะทำก็ยินดีให้คำแนะนำทุกท่าน ผมช่างหัสรีวิวแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ